พี่ครับตัวนี้ทำไมในฟอนต์ไม่เหมือนกันครับคืออย่างนี้ครับผมจะบอกกันนะครับ ทั้ง2ตัวนี้นะครับ ผมบอกก่อนเลยนะ จากลายหน้ากับลายหลังก็คนละลายกันแล้ว ที่มันสีแตกต่างกันคุณไม่ต้องตกใจนะ บางทีมันเป็นลายทัวร์เดียวกันเหมือนกันนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยลายหน้าหลังมันทำมาแบบไม่เหมือนกันอ่ะ เช่นสมมุติว่าเสื้อทัวร์งานเดียวกันเนี่ย แต่ว่ามันทำคือแบบมันจะมีเสื้อทัวร์เนี่ยนะครับ มันจะมีเสื้อทัวร์เนี่ยที่สมมุติว่าใน1ปีเนี่ยวงดนตรีจะทัวร์ทั้งอเมริกานะ ทั้งอเมริกาเนี่ยจะมีการทำทัวร์ไว้แล้ว ตารางทัวร์ ลงไว้แล้วตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีหรือว่าครึ่งปีแรก สมมุตินะ เอาเป็นแบบเต็มปีแล้วกัน มีเสื้อทำเสื้อตั้งแต่ต้นปีเตรียมขายทั้งปีแล้ววางแผนมาเรียบร้อยแล้วเสื้อครบทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ว่า ระหว่างเบรกเนี่ยนะครับ หรือว่าทัวร์มันมีการ cancel ไป หรือมีการเลื่อนวันหรือมีการอะไรใหม่นะ มันอาจจะมีการทำเสื้อขึ้นมาใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ บางทีมันก็อาจจะเป็นเคสนั้นก็ได้ อย่างตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็แน่นอนครับ2ลายเนี่ย คนละงานกันแน่นอน สกรีนอะไรก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ แต่เป็นเสื้อแท้ทั้งคู่นะครับนะ ตัวนี้มันเป็น Cradle อะ Cradle ตัวนี้เป็นปี 2000 กว่าๆอย่างเงี้ย เป็นตัวนี้เป็นปี 2000 2006 ก็เก่านะ
ก็เก่า
เก็บไว้สักหน่อยนะ ตัวนี้ 2,000 2,500 เขาถามว่า 2,000 2,500 ได้ไหม ผมรู้สึกว่า
ไม่น่าเกลียดนะ
ไม่น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียด
ผมใช้คำว่าอย่างนี้ เอาอย่างแรกผมตอบได้ที่ผมตอบได้คือเป็นเสื้อแท้แน่นอน ตรงปีไหมตรงปีแน่นอนนะครับ แต่เรื่องของราคาสำหรับผมนะ ผมลองดูราคาที่คุณพูดมา ผมรู้สึกว่า 2,000 2,500 ไม่น่าเกลียด นะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ นะ อันนี้เขาส่งมาเป็นเสื้อ Cradle of Filth นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 2,000 2,800 2010 นะฮะ ตัวนี้ถือว่าสวยไหม เฮ้ยแต่สวยนะ ดูลายออก feel 90 ด้วยนะ ดูลายนี่ออก feel 90 นะกัน นะ ออก feel 90 นะ ลายค่อนข้างใหญ่นะ เพราะ
เออเออ
ว่าลายประมาณปี 2000 ส่วนใหญ่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ลายช่วงปี 2000 เนี่ย มันจะลายค่อนข้างเล็ก แต่อันนี้มันประมาณปี 2000 2000 เหมือนกันแหละ แต่ว่าลายสกรีนค่อนข้างใหญ่ feel งานออกไป 90 นะ ออกไปโทน 90 เลยนะ คุณอาซูมี่ดูหน่อยครับ ตอกปีตรงหมายงานอะไร โอเค 1996 อ่ะ อย่างแรกเลยนะ ตัวเนี้ย 1996 ไหม ผมว่าเป็นไปไม่ได้ ป้ายเดลต้าตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ 2,000 แล้วอะ ป้ายเดลต้าตัวเนี้ยเดลต้านี้น่าจะ
เดลต้าเนี่ยเหรอ
2,000 แล้ว
มีสิทธิ์90นะ
มีสิทธิ์ 90 แต่ว่าไม่ถึง 96 อ่ะ
อืม
ตัวนี้มันต่อ 1996 อ่ะ ผมว่าไม่น่าถึง
แต่98 99ยังพอรับไหว
99 เนี่ยพอมีสิทธิ์เป็นไปได้นะ ถ้าถามว่าเป็นบล็อกย้อนไหมผมว่ามีโอกาสเป็นบล็อกย้อนนะ เนี่ย ถ้ามันเป็นป้ายเนี่ย เป็นป้ายเนี่ย ป้าย JBS เนี่ยใช่ไหมถ้าเป็นป้ายยุคนั้นน่าจะเป็นป้าย JBS ถ้าเป็นตัวยุโรปเป็นป้ายตัว J โอ้โห ผมว่าตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณปี 99 2000 อะนะ
อืม
ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ตีราคา อันนี้คุณฟิวส่งมาตีราคาตัวนี้หน่อย อย่างนี้ก็ เป็นรุ่นใหม่นะ ปั๊มคอ เป็นลิขสิทธิ์รุ่นใหม่ๆแล้วนะครับ แต่ว่านิดนึง เพิ่มนิดนึงนะ แบบนี้ไม่แพงหลักร้อย แต่ตัวนี้ผมขอชมนิดนึงนะว่า ตัวสกรีนเนี่ยมี feel คล้ายๆงาน 90 อยู่นะ ใช้คำว่ามีกลิ่น
อืม
คล้ายๆของงานเก่าอยู่ ถือว่าเป็นตัวที่สกรีนไซส์สกรีนสวย detail สกรีนแบบรุ่นเก่าถือว่าสวย ตัวสกรีนถือว่าสวย แต่ว่าไม่แพงนะ ตัวนี้ยังไม่เก่านะครับ ยังไม่เก่าก็หลักร้อยแล้วกัน หลักร้อยไม่แพงนะครับ
ถ้าพับใส่ถุงนี่ดูแพงนะ
ถ้าพับใส่ถุงดูแพง แต่ว่าพอมันเป็นสกรีนคอ จริง ๆ มันเป็นเสื้อที่ดีกัน
เสื้อดี
จริง ๆ แต่ก่อนเราซื้อเสื้อยืดใส่แล้วใส่ตัวละ50ตัวละ70ตลาดนัดอะนะ พอบอกว่า300ไม่แพงนี่ก็ละอายปากแต่ก่อนก็ใส่ตัวละ100 200แต่ก่อนก็ใส่
เออผมก็ใส่ตัวละ 10 บาท20 บาทก็ใส่แล้ว
ตัวนี้ ก็สามผมว่า200-300ขายได้300ขายได้ไม่น่าเกลียดแล้วกันอะนะ
เออไม่น่าเกลียด
คุณโทมัสเวลิมัสนะ
สวัสดี
อันนี้เป็นเสื้อของเอตันจอห์น
You think have I got? Do I think of a crocodile?
เอตันจอห์นเนี่ยผมก็ชอบฟังเพลงของเขานะ ผมชอบเพลงของเอตันจอห์นนะครับ แล้วก็ฟังเพลงของเอตันจอห์นหลายเพลง
ขอหนึ่งเพลง
เพราะที่กูเปิดประจำนั่นแหละ เดี๋ยวโดนแบน แล้วก็เป็นป้ายลีป้ายลียุค
อุ้ยไปดี
90 เนื้อผ้าดีมาก ป้ายนี้บางคนบอกว่าพี่ออฟป้ายลีเนี่ยมันไม่ใช่ป้ายที่ทำกางเกงยีนเหรอครับ
โคตรเท่
ไม่ใช่ทำกางเกงยีนเหรอครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะ คือเขาทำเสื้อยืดด้วยนะ เห็นเขาเขียนไว้ assemble in Mexico นะครับ of US material นะครับ ก็คือหมายความว่าใช้เนื้อผ้าของอเมริกาแต่ไปตัดเย็บในเม็กซิโกนะครับ ก็ถ้าเป็นลักษณะเนี้ยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณกลางๆ 90 นะครับ 93 94 95 นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมขออนุญาตนะ Big Picture ตัวนี้ โอ้ ชัดเลยนะครับ ปลาย 90 เลย 97 98 นะครับ แต่ว่าทรงเสื้อเนื้อผ้าดีนะ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ เป็นเสื้อของแท้และเนื้อผ้าดีของ ป้ายลีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของแท้ แล้วก็ rate ราคาผมให้ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 นะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ไม่น่าเกลียด คุณจะไปขายเกินนี้3,500 4,000 ก็แล้วแต่คุณนะครับ ประมาณนี้นะ ของแท้แน่นอนนะฮะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ The Doors ด้วยนะครับพี่ออฟ โอเค ตัวนี้วง Queen อันนี้ไม่ใช่นี่ Mushroom Head ตัว Mushroom Head ตัวนี้ไม่รู้นะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้จักนะครับ ผมไม่รู้นะ แล้วก็ The Doors ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ถ้าป้ายยังอยู่นะ ถ้าป้ายยังอยู่ ตรงนี้ตรงด้านขวาเนี่ยจะเขียนว่า ลักษณะตอกอย่างเงี้ยนะเราดูเล็กๆนะดูไม่ชัดนะ แต่มันจะเป็นของ Winterland ของ Rock Express ตัวนี้น่าจะเป็นปี 1993 ถ้าป้ายยังอยู่เนี่ยจะเป็นป้าย Harness หรือว่าป้าย Hanes บางคนอ่าน Harness อ่านบางคนอ่าน Hanes Hanes นะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งเนื้อผ้าจะบางมาก ลักษณะไหล่มันจะลู่ลงอย่างเงี้ยถ้าเป็นป้าย Hanes นะ ถ้าเป็นป้าย Hanes นะครับ ป้าย Hanes ตัวนี้เนี่ย จริง ๆสำหรับผมนะ
เฮ้ย
มันเป็นเสื้อที่สวยมากนะครับ
พิเศษ
มันเป็นเสื้อที่สกรีนสวยแล้วมีงานเป็นความเป็นศิลปะ แล้วก็สำหรับผมนะ ตัวเนี้ยสำหรับผมผมขาย5,000ไม่น่าเกลียด แต่ไม่ขายไม่ออกเพราะว่าคนไม่อินด้วย ตัวเนี้ยถ้าเป็นคนที่เล่นเสื้อยืดวินเทจไปในเชิงสะสมของเก่าอย่างผมเนี่ย บอกว่า5,000ไม่น่าเกลียด6,000ไม่น่าเกลียด6,000ไม่น่าเกลียด5,000ไม่น่าเกลียด แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยราคาที่พบเจอกันเยอะๆอยู่ที่ประมาณ1,500 3,000อะ
อืม
เอออยู่ที่ประมาณ1,500 3,000นะประมาณ1,500 3,000แต่จริงๆแล้วขาย4,000ถึง6,000เนี่ยในราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่น่าเกลียด เพราะเสื้อตัวนี้สวยดูดีแล้วก็เป็นลายที่แบบสวยจริงๆสำหรับผมนะ แล้วก็เนื้อผ้าของป้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าให้ผ่านนะครับนะ ประมาณนี้ดีกว่า ผมตอบประมาณนี้ดีกว่า เพราะว่าบางทีคนไม่ชอบลายของ The Doors ของจิมมอริสันเท่าไหร่นะครับนะ งานแท้ไหมครับ ตัวตะเข็บเดียว ตัวนี้ผมบอกก่อนนะ Aerosmith Nine Live เนี่ย ผมถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะอยู่ประมาณปี 98 97 98 99 อยู่ช่วงประมาณนี้นะครับ 97 98 99 Nine Live ที่เป็นลายแมวตัวนี้นะครับ อยู่ 97 98 99 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานตัวยุโรป ตัวนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าเป็นงานยุโรป 90 แท้ๆ งานปลาย 90 ไม่แปลกนะ ที่มันเป็นขอบคอคู่แบบนี้นะ บางคนสงสัยว่า พี่อ้อมครับ มันเป็นขอบตะเข็บขอบคอคู่ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยทรงเสื้อมันจะออกไปทาง 2000 ปี 2000 นิดๆ เพราะว่า
อืม
ตัวทัวร์ของ Aerosmith ลายเนี้ยลายแมว 9 ชีวิตเนี่ย
อืม
มันอยู่ประมาณช่วง ปลายปลาย 90 นะครับนะทรงเสื้อจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเสื้อของ Bruce Springsteen นะ ไม่แพง อย่างนี้เป็นทุก คือตอนนี้ต้องบอกตรงว่าเป็นขาลงของพวกสายเนี้ยกัน
ก็ใหญ่
เป็นขาลงของพวกสายอย่างนี้อยู่แล้วอะ
ใช่ อ๋อ
พวกสาย 80 นะครับ ตัวนี้ก็ จริงไหมใช่ไหมบอกว่า 1,500 ยังขายยากเลย แต่ก่อนนะประมาณ
<laughs> ยากขายยาก
2,500 ขายได้นะ แต่ตอนนี้ 1,500 ยัง
ไฟเบอร์หรอ
ขายยากมากเลยนะ ตอนนี้นะเขาบอกว่าอะไรนะ eBay ราคา 3,000 กว่า ราคานี้จริงไหม ก็ตั้งได้อะก็ตั้งได้แต่มันไม่ออกอะผมบอกแค่นั้นแหละนะครับ มันไม่ออกอะช่วงนี้นะ มันค่อนข้างเงียบนะครับ จริงๆแล้วมันเงียบนะ ตัวนี้เท่าไหร่กัน อันนี้เป็น YE ใช่ไหม
ก็เขาถามว่าอะไรนะ
เขาไม่พิมพ์อะไรมาเลยเขาส่งรูปมาเนี่ย
แล้วเขาถามอะไรราคานั่นไงราคา
ไม่ได้ถามอะไรมาเลย อันนี้มันคือตัวนี้ อันนี้เขาถามเนี่ย
อืม
แทสมาเนี่ยราคาเท่าไหร่ แต่นี่เป็น YE ไง เราไม่รู้ว่าเท่า อันนี้ของแท้ไหม แท้แน่นอนนะครับแท้แน่นอน
แท้ แท้แท้แท้
แล้วก็เป็นป้าย Touch of Gold
อุ้ยไปเถอะ
ป้าย Touch of Gold ตัวนี้มันจะอยู่ช่วงประมาณปลายปลาย 90 นะกัน
อืมเหรอ
ประมาณปี 97 98 99 ป้าย
เออใช่ใช่ใช่
Touch of Gold ตัวนี้มันจะอยู่ประมาณปลายปลาย 90 นะครับ จริงๆ Touch of Gold เนี่ยเห็นมันจะเขียนว่า Springford ด้วย จริงๆ มันทำพวกเสื้อวงมาตั้งแต่ยุค
อืม
80 แล้วนะครับ การ์ตูน Snoopy 90 มีอนาคตไหม Snoopy ผมว่ามีนะ บางลายสวยนะกัน
สกูปปี้
Scoopy Peanuts อะไรพวกนั้นอ่ะ
อ๋อ
จริงๆอ่ะ มันจะมีลายมันชอบเล็กไง
อืม
แต่ถ้ามันเป็นลายใหญ่ๆเนี่ย ผมว่ามีโอกาสนะ
ขนาดเรายังชอบแบบแปลกๆเว้ย
เออผมชอบลายแปลกๆนะ คือตอนเนี้ยผมต้องบอกก่อนนะว่าเวลาผมเล่นเสื้อยืดวินเทจนะ ผมชอบเล่นอะไรที่เขาไม่เล่น เพราะว่าอะไรที่เราไม่เล่นน่ะ เราจะซื้อไว้ก่อนแล้วมันก็จะแพงตาม
อาจจะมีเซอร์ไพรส์อยู่เร็วๆนี้
แต่เราต้องมีวิธีการที่แบบ วิธีการที่เราเล่นนะ
เออวิธีการที่เราเล่น
ไม่ใช่ว่าเราซื้อมั่วเดี๋ยวพี่ให้ดูกัน เดี๋ยวพี่ให้ดูตัวนี้
โอ้
สวยไหม
โคตรสวย
ทะลุหลัง
นี่สวยมากเลยอ่ะ
สวยไหม
เฮ้ยปลายทอง สุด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 สวยต้น90ใช่ไหม
ใช่
ประมาณ93ป่ะ
เอาไว้5,000 พอ
เออ
เอา 5,000 พอ
<laughs> ขากันเองแล้ว
ขาย 5,000 พอ ดีหน่อยครับงานอะไร เอเลียน ตัวนี้มันงานยุโรปหรือว่างานไทยวะผมไม่แน่ใจนะ เจมส์เฮสฟิล
ที่เหมือนไทยเก่าอ่ะ
feel เหมือนงานไทยเก่าแต่ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นงานไทยเก่านะตัวนี้น่าจะเป็นงานไทยแต่ว่าเก่านะ
เออเก่าเก่าเก่า
ไม่ว่าจะเป็นงานยุโรปหรืองานอะไรแต่ตัวนี้เป็นรุ่นค่อนข้างเก่านะประมาณปี
แต่เป็นงานเก่า เออ
2000 นะฮะ เก่านะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นงานไทยหรืองานยุโรปแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นงานไทยมากกว่า
มีโอกาสสูง
เนสกาตั้ง 2,000 พอไหวไหมครับสภาพดี โอ้ถ้าลายนี้
ถ้าลายแบบนี้มันยาก
ผมว่าถ้าลายแบบนี้ 2,000 ผมความรู้สึกผมว่ามันยากนะครับขายค่อนข้างยาก
เฮ้ยแต่ลายดีนะพี่ดูสังเกตดูดี
คุณ GK Two Hand พิมพ์มาบอกว่า Rolling สิงโตปี 97 มีอนาคตไหมครับ Bridge to Babylon
อ๋อ
มีผ้าขาวผ้าดำเนาะผ้ามัดย้อมก็มี
อืมใช่
ผมมีความรู้สึกว่า สำหรับผมนะผมรู้สึกว่า มันไปได้ถึงประมาณ 6,000 นี้นั่นแหละ
อืม
สำหรับผมคิดว่าน่าจะไป 6,000 7,000
น่าจะเต็มที่
แต่ถ้ามันเกิน 6,000 ไป 7-8,000 เมื่อไหร่มันอาจจะ ไป 8,500 9,000 นะแต่ผมว่า 6,000 นี่ก็เต็มที่นะตอนนี้ผมก็เจออยู่ที่ประมาณ 4-5,000 แต่ถ้าสุดๆของมันก็อาจจะประมาณ 6,000 ละอาการนะ
อืม
6,000 6,500 เต็มที่แล้วแต่ว่ามันเป็นเสื้อที่ดีนะลายสวยแล้วก็ มันชอบหลุดไปเจอเป็นป้ายแอนวิวไปพอเป็นป้ายแอนวิวแล้วมันได้ตะเข็บเดียวอ่ะมันดีตรงเนี้ยเนาะอันนี้เป็น Roger Waters Pink Floyd Tour นี่ป้ายเดลต้าเป็นปี 2008 ไม่แพงนะตัวนี้ก็ สักประมาณ600ถึง 1,100 แล้วกันนะประมาณ600 1,100 นะเป็นของแท้นะ ตัวนี้เป็นลายหมูนะโอ้โหลายหมูนะสายตาเลย American Motorcycle Iron นี่ลาสเวกัสเนวาดานะครับตัวนี้ ก็อย่างแรกเลยนะครับผมดูทรงเสื้อแล้วเนี่ยทำไมมันดู XL จริงๆมันควรจะอกประมาณ23นะครับอกยาวเท่าไหร่ครับ ของแท้นะ ของแท้นะของแท้นะครับตัวนี้ แต่มันดูทรงเสื้อเหมือนอกตัวเล็กนะจริงๆ XL ตัวเนี้ยมันควรจะอยู่ที่ประมาณอก22 23นะแต่ตัวนี้ดูอกเหมือน21ยาว28นะครับ
อ๋อ
กลัวจะทำไซส์หรือเปล่าถ้าไม่ทำไซส์ตัวนี้ก็ ราคาก็น่าอยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 6,500 ประมาณนี้ 6,000 7,000 นะประมาณนี้นะ เพราะว่ามีลายหลังด้วยก็อาจจะขายได้ทั้ง 6,500 7,000 ได้อยู่นะฮะ
อืม
ช่วยจอจุดสังเกตแท้ปลอมหน่อยครับพี่ตอนนี้รับการเท่าไหร่นะครับตัวนี้ผมบอกตรงนะ สังเกตตรงที่หน้าตัวเนี้ย
หน้าหน้าเออหน้าหน้า
สังเกตตรงที่หน้านะครับผมจะบอกยังไงล่ะมันไม่เหมือนกันอะ
หน้า หน้ามันจะบวมกว่าเรียว
มันไม่ใช่หน้าบวมก่อนเลียวเว้ย
เออ
มันจะขาววอกอะมันจะขาววอกแล้วก็ตัวหนังสือมันจะค่อนข้างเปลอะนะครับแล้วตรงเนี้ยเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะมีมิติหน่อยนะครับเห็นไหมมันจะไม่ดำทึบเลยอะนะครับนะตรงตาดำทึบตรงนี้จะไม่ดำทึบเห็นไหมนะครับอันนี้ตัวนี้ของแท้นะครับแต่สังเกตได้ง่ายเลยนะเว้ยเวลาผมซื้อป้ายอะ
เราจริงว่ะ เออซื้อป้าย
ผมซื้อสบายใจผมไม่ต้องไปนั่งปวดหัว
เนี่ยป้ายสบายใจมาก
ผมพยายามซื้อป้ายแชมป์ป้ายพวก
โคโลนี่
โคโลนี่ป้ายอะไรอย่างเงี้ยนะผมจะซื้อป้ายประมาณนี้นะครับ นะประมาณนี้ดีกว่านะผมจะซื้อป้ายเอาที่มีป้ายครบๆป้ายชัดเจนอ่ะเนี่ยดูป้ายเนี่ยป้ายของแท้เลยเนี่ย
แต่เขาบอก อืม
ป้ายของแท้เลยป้ายแชมป์วัสดุมันเป็นอย่างเงี้ยเราจำป้ายได้อย่างเงี้ยนะครับก็ซื้ออย่างนี้เลย
เขาบอกให้ดูไอ้ตรงตอกลิขสิทธิ์อะไอ้ตรงหน้าหัวกะโหลกอ่ะ
ใช่มันจะเปิดตรงนี้มันจะเลอะๆมันจะไม่คม
ใช่ อืม
มันจะไม่คม ตรงนี้มันจะเลอะๆมันจะไม่คมนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ1996
สวยสวย
สักประมาณ 2,000 3,000 ได้ประมาณ
3,000บวกลบแล้วกัน
3,000 บวกลบใช้ได้อยู่อะ 3,000 บวกลบประมาณเนี้ยปีไม่ลึกปีไม่ลึก
กี่เวลนะ
คือถ้าเป็นตัวของ Liquid Blue เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ที่ราคาแพงไปหลักหลายพันเนี่ย
อืม
จะเป็น Liquid Blue ป้ายขาวนะจะเป็น Liquid Blue ป้ายขาวนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พูดกันตรงๆนะครับเนื้อผ้ามันไม่ค่อยดี
ใช่ใช่ เรา
ไปนับด้วยเหรอ
แต่ลายน่ะสวยไหมสวยนะสวยนะครับ
ลายดีลาย
ก่อนจะจากกันผมรบกวนฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็กดฝากติดตาม YouTube ของผมด้วยนะฮะฝากไปติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วย สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
มึงก็ใช้ใบตีไปดิมึงจะเอาใบตีเหี้ยอะไร